สวัสดีครับ วันนี้จะมาอธิบายเรื่อง Timing Diagram ข้อที่ หนึ่ง จังหวะดูดลิ้น ไอ ดี เปิดที่ สามสิบหก ก่อน ที ดี ซี ลูกสูบเคลื่อนที่จาก ที ดี ซี ไปยัง บี ดี ซี เพื่อดูดไอเสียเข้ามาในกระบอกสูบ สิ้นสุดจังหวะดูดที่ลิ้น ไอ ดี ปิด สี่สิบ หลัง บี ดี ซี จังหวะที่ สอง จังหวะอัด เริ่มที่ลิ้น ไอ ดี ปิด สี่สิบ องศาหลัง บี ดี ซี ลูกสูบเคลื่อนที่จาก บี ดี ซี ไปยัง ที ดี ซี เพื่ออัด ไอ ดี ให้มีปริมาตรเล็กลง แรงกันเพิ่มขึ้นสูงสุดที่หัวเทียนจุดประกายไฟ ห้า องศาหลัง ที ดี ซี ข้อที่ สาม จังหวะงานหรือระเบิด เริ่มที่หัวเทียนจุดประกายไฟ ห้า องศาก่อน ที ดี ซี เกิดการเผาไหม้จากการเผาไหม้ระเบิดผลักดันลูกสูบเพื่อนำแรงกันไปใช้ลูกสูบที่เคลื่อนที่จาก ที ดี ซี ไปยัง บี ดี ซี สิ้นสุดที่ลิ้นไอเสียเปิด สามสิบหก องศาก่อน บี ดี ซี ข้อที่ สี่ จังหวะคาย เริ่มต้นที่ลิ้น ไอ ดี เปิด สามสิบหก องศาก่อน บี ดี ซี ลูกสูบเคลื่อนที่จาก บี ดี ซี ไปยัง ที ดี ซี เพื่อขับไล่ไอเสียออกจากกระบอกสูบสิ้นสุด ลิ้นไอเสียปิด สี่สิบ องศาหลัง ที ดี ซี
ซีโร่หนึ่ง
โอเวอร์แลปเท่ากับ เจ็ดสิบหก โอเวอร์แลปคือลิ้นไอเสียกำลังจะปิด ลิ้นไอดีเปิด ขอบคุณครับ